มันมีจุด peak มีช่วงที่มีคน 2,000 คนอยู่หน้าผมเนี้ยแบบเปิดเพลงเงี้ยใช่ไหมแล้วผมก็จำได้ผมรู้สึกว่าแบบ enjoy it while it last คืออย่างเงี้ยทุกอย่างมันมีขึ้นมีลงมันก็ลงมา ตอนนี้จัดถ้าเกิดจัดก็มันก็ไม่ฮอตเหมือนเดิมเมื่อก่อนแล้ว ซึ่งก็เข้าใจได้ง่ายๆเลยเพราะว่าปาร์ตี้อยู่ด้วย energy คนจัด เมื่อไหร่ที่เราแผ่วเขาแผ่วด้วย ตอนนี้ผมก็ไม่มีแรงไปกระโดด กับเพลงแบบ Arctic Monkey ที่สูงเท่าเดิมแล้ว ปวดข้อเข่า สวัสดีครับ ชื่อโน้ตพงษ์สวนนะครับ ปัจจุบันเป็นเจ้าของบาร์ชื่อ The National บาร์แห่งชาติที่ทรงวาด ก่อนหน้านี้ 23 ปีที่ผ่านมาทำปาร์ตี้ชื่อ Do Sweet ครับ เราเป็นเด็ก Gen X ฮะ โตมาจากเพลงยุค 90 แล้วก็ถึงช่วงหนึ่งดนตรีมันเปลี่ยนสไตล์ดนตรีตามผับบาร์ต่างๆเปลี่ยนเป็นฮิปฮอปเป็นป๊อป แต่เราก็เป็นวัยรุ่นสายร็อกกันไม่มีที่ฟังเราก็เลยคิดว่าถ้าเขาเลิกเปิดกันแล้วก็จัดปาร์ตี้เปิดเพลงที่อยากฟังกันเองดีกว่า ก็โชคดีที่มีหลายคนที่รู้สึกตรงกัน มันก็เลยโตกันมาเรื่อยๆ แรกๆปาร์ตี้ Do Sweet ทำเพื่อจัดเพื่อแสดงงานเพื่อนในปาร์ตี้ แล้วก็มีเพื่อนที่เรียนศิลปะเยอะแล้วก็พยายามจะแสดงงานก็โดนแกลเลอรี่เขา reject มาอย่างเงี้ยก็เลยมาโชว์เองดีกว่าก็จัดปาร์ตี้แล้วก็ขณะเดียวกันก็มีภาพแขวนอยู่ตามผนังมี drawing อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ถึงเวลางานก็ไม่ค่อยมีใครสนใจ งานศิลปะพวกนั้นเท่าไหร่ <laughs> เริ่มจากนั้นแรกๆแล้วก็จัดแล้วมันสนุกมันก็เลยเป็นครั้งที่2แล้วก็เอ๊ะทำสัก3ครั้งให้เลิกแล้วกัน แล้วรู้ตัวอีกทีนึงก็20 กว่าปีแล้ว <laughs> รู้สึกเป็นปาร์ตี้ที่ใครมาก็ได้ครับเราสื่อสารกันด้วยดนตรีกับความสนุกถ้าให้มองย้อนหลังไปตอนนี้ผมนิยามไม่ถูกแล้วเพราะมันกลายเป็นหลายๆอย่างมากถ้าแรกๆเนี่ยเขาเรียกว่าปาร์ตี้เด็กแนวตอนนั้นผมก็เกลียดคำว่าเด็กแนวจังเลยแต่ตอนนี้ผมมองไปก็ก็ใช่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย <laughs> คือมาไกลเพราะยังทำอยู่ครับแต่ว่าคิดว่าจะมาไกลได้ขนาดนี้ไหมก็ไม่ได้คิดเพราะทีแรกก็กะว่าจะทำทีเดียวปีเดียวเลิกแล้วมันก็ติดลมมาเรื่อยๆมันไม่ใช่อาชีพหลักมาตลอดไงฮะรู้สึกมันเป็นแค่ของที่เดือนละครั้งแต่พอมองย้อนหลังไปอ่ะมันควรจะเรียกว่างานประจำตั้งนานแล้วเพราะถ้าเกิดผมยอมรับว่ามันเป็นอาชีพประจำนะมันควรจะยิ่งใหญ่กว่านี้ไปเยอะแล้วอะแต่นี่ไม่สนทำคนเดียวไปเรื่อยๆแต่ข้อดีพอมันไม่คิดอย่างเงี้ยมันก็ลื่นไหลไปเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดมันจบลงก็ไม่ได้เสียดายอะไรผมไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความล้มเหลวเพราะผมคิดว่าความล้มเหลวกับความสำเร็จมีคุณค่าเท่ากันฮะถ้าเกิดมัน fail มันก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ fail เราก็มีแบบแพ้บ้างชนะบ้างก็เป็นเรื่องปกติก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องตรงนั้นเท่าไหร่ไม่รู้ว่าผม คุ้นกับความ fail มากๆเลยอ่ะมันผมว่าผม fail มากกว่าประสบความสำเร็จอีก direction ที่เราทำต่อไปตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องของการ talk เป็นการให้คนรุ่นใหม่กับคนรุ่นใหญ่เขาได้มาพบปะกันแลกเปลี่ยนข้อมูลกันในงานศิลปะเนี่ยมันไม่มีทางที่ generation เดียวกันจะลุยๆได้มันต้องใช้องค์ความรู้ของเก่ามาช่วยผลักดันไอเดียใหม่ๆเสมอในขณะเดียวกันคนเก่าๆอย่างที่เราทราบกันนะฮะว่ามันก็ต้องการ energy ใหม่ๆในงานของตัวเองเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยฮะผมคิดว่าถ้าเกิดเราสามารถทำให้ครีเอทีฟศิลปินใน gen ต่างๆมาพบปะกันได้เนี่ยก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ลักษณะนั้นคือจุดประสงค์ที่ทำบาร์อย่างนี้อยู่เป็นบาร์ที่แบบ เก่าใหม่มาเจอกัน The National Bar เนี่ยผมบาร์แห่งชาติเนี่ยเป็นเหมือนกับผมเอาประวัติชีวิตของผมมาสร้างเป็นร้าน Inspiration เป็นการก๊อปตัวเองตอนเด็กๆเอาความรู้สึกที่เราเคยมีตอนเด็กๆแต่เรายังไม่มีปัญญาทำด้วยสติปัญญายังไม่พอหรือเงินทุนไม่พอเนี่ยก็มาปั้นเป็นบาร์ตอนนี้ส่วนบาร์ที่อารีเนี่ยก็เป็นการกลับ ไปนับหนึ่งใหม่ของชีวิตผมคือกลับไปเป็นตัวเองในฐานะของคนอยากเป็นนักเขียนอีกทีหนึ่งตอนที่ผมเรียนจบเนี่ยผมอยากเป็นนักเขียนก็ทำงาน magazine มา7 ปีคืออยู่กับงานเขียนมาตลอดแล้วก็ได้เป็นนักเขียนอย่างที่อยากใฝ่ฝันไว้ <coughs> แล้วก็พบว่าทำไมความฝันฉันมันราคาถูกขนาดนี้ได้เงินเดือนเดือนละ 8,000 <laughs> นึกออกไหมเราก็อยู่ไม่พอกินไงก็เลยต่อมาก็เลยทำ graphic design ซึ่งดีกว่าเยอะเลยออกแบบโลโก้ปั๊บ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 ได้ 50,000 ทำ เขียนหนังสือทั้งเดือนได้ 8,000 ฮะก็เลยเปลี่ยนแล้วตอนนี้เป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่าชีวิตผมเริ่มจาก settle down เริ่มลงตัวแล้วทุกอย่างเหมือนกับชีวิตมัน loop กลับมาที่จุดเริ่มต้นที่ตัวเองอยากเป็นอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็เลยเป็นเขียนบทหนังสิ่งที่บันทึกเรื่องราวของผมได้ดีมากๆคือปาร์ตี้ผมก็เจอเพื่อนใหม่หลายๆคนในปาร์ตี้บางทีก็ได้งานจากปาร์ตี้ปาร์ตี้มันคือการสื่อสารรูปแบบหนึ่งฮะคนเราต้องการปาร์ตี้ตลอดเวลาตั้งแต่สมัยเราเป็นมนุษย์ถ้ำเราก็มีเต้นรอบกองไฟกันเพื่อได้พบปะผู้คนใหม่ๆพอมาลักษณะนี้รูปแบบปาร์ตี้ก็เปลี่ยนไปหลากหลายมากแล้วก็มีทางเลือกเยอะขึ้นแต่ผมคิดว่ามนุษย์ขาดปาร์ตี้ไม่ได้อยู่แล้วครับเวลาเราทำงานเยอะเราจะโดนวิจารณ์ตลอดฮะการรู้ว่าคำวิจารณ์ไหนมันไร้สาระคำวิจารณ์แบบไหนที่มีประโยชน์มันก็จะสกรีนได้ทันทีว่าอ๋ออันนี้มันพูดเพราะหมั่นไส้อันนี้ก็พูดเพราะว่าแบบว่าอยากจะพูดสักอย่างหนึ่งอันนี้พูดเพราะเขาชอบบางอย่างแต่เขาเห็นด้วยบางอย่างมันจะสกรีนได้เองแล้วเราค่อยเลือกมาพัฒนาตัวเองฮะพอมันมีอะไรมาก็รับมือได้ครับคือพอคิดได้อย่างนี้ฮะมันก็ สบายใจขึ้นเยอะเราจะหา direction ตัวเองได้มากขึ้น